น้ำต้นหนะครับ
ครับผมฟ้าน้องเพชรบ้านบึงครับ
ครับวันนี้ชกพิกัด
ร้อยสามแปดครับ
มาสอบเกินไป
ร้อยสามเก้า
อ่าก็ปอนปอนด์กว่าซ้อมอยู่ไหนครับ
ครับ ค่ายมวยโตต้ายองครับ
ก็ซ้อมมากี่วันไฟต์นี้
ก็งานต่อเสร็จแล้วครับเข้าซ้อม
เออก็ซ้อมต่อเลยแล้วเราคุมมันมากไปกี่วันเนี่ย
ครับ สามวันครับ
สามวันร้อยสามแปดต้องคุมกี่โล
สามโลครับ
ก็ไม่เยอะ
ครับไม่เยอะ
นะแล้ววันนี้เราเจอกับ โจ๊กเกอร์เคยเจอกันไหม
โจ๊กเกอร์ครับโจ๊กเกอร์ไม่ครับ
แล้วเขามีอะไรน่ากลัวบ้างดูมาละ
เข่าครับ
เออ แล้วเราเอาอะไรไปสู้ก็ดิ
ก็ฝีมือครับ
ฝีมือนะล่าสุดเจอใครมานะ
ครับ เพชรตังเคียนครับ
เป็นไง
ชนะน็อกครับ
ชนะน็อกมายกไหน
ยกสองครับ
น็อกด้วยอะไร
สองครับ
เออ คิดว่าไวขนาดนี้ไหม
ไม่
เออ ก็จังหวะมันได้พอดีอ่ะ
ครับ
เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
สิบเจ็ดปีครับ
คนจังหวัด
ชลบุรีครับ
ไปปล่อยเท่าไหร่
หกสิบสี่ครับ
พื้นเพเราเป็นมวยอะไร
มวยฝีมือครับ
ซ้ายหรือขวา
ซ้ายครับ
สูงร้อย
เจ็ดสิบห้า
เราชกมวยมารวมๆเท่าไหร่
ก็เจ็ดสิบมาก
ฝากพี่น้องเพื่อเชียร์นะครับ
ก็ฝากน้องชาวบึงนะครับวันนี้ผมเต็มที่แน่นอนครับ
ครับผม ขอบคุณครับ
ครับ